ม
ดีใจมากๆครับ <laughs> ใช่
ห้างแตกกันเลยครับอะไรกันครับ
ห้างแตกเหรอแตกไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแตกไหม
เพราะดูอืมเพราะดูจากคลิปที่เดินมาแล้วแบบโหแฟนคลับเยอะมากเลยนะ
อืมแต่พอเห็นว่ามีทุกคนมาหาก็ดีใจครับ
ใช่
อืม
รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งครับผมที่แบบไปงานอีเวนต์ครับผมรู้สึกดีใจมากที่ ที่คนติดตามพวกเราเยอะ ใช่ครับผมก็อยากให้แบบ
อืม
อืม
อยู่กันไปนานๆนะครับ
อืมใช่ครับ
ตอนแรกตอนแรกคิดไหมคะว่าแบบเอ้ยเราเดินออกไปแล้วจะเห็นแฟนคลับเยอะขนาดนั้น
ไม่เลยครับ
ไม่เลยช็อตแรกที่แบบตกใจจริงๆคือตอนเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ
มีมี
อืม
ใช่
ตอน
อืม
ครับครั้งนั้นน่ะโอ้โห
นั้นเราไม่ได้มองอะไรเลยแต่มันเป็นจังจังหวะมุมอับแล้วก็หันไปแบบตกใจแล้ว
เดินออกไปโอ้โหแบบมีมาหาเยอะมากเลยครับอืมแต่ก็ดีใจมากๆครับ
อู้อะไรเงี้ย ดีใจมากๆครับ
ทีนี้เวลาเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ย มีแฟนคลับตามแบบบ่อยไหมคะตามแบบทั้งขึ้นรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหม
ปะปายเนาะไม่เยอะมากครับ
เออ
อืม
ผม
ค่ะ ทีนี้ แค่นี้เหรอ <laughs> ตอบ
คือคือ
เยอะเออขยายความให้พี่นิดนึงเออ
คือหมายถึงว่าแบบมีแฟนคลับที่แบบแบบว่าตามไปในที่ส่วนส่วนตัวอย่างเงี้ยมั้งบ้างไหมคะ
ตามเออ เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นที่ทำงานเนาะ
ก็
อืม
ที่ทำงานต่างสถานที่ต่างๆที่แบบเขารู้
ใช่ครับ อืม
location อะไรเงี้ยครับผมใช่
อืมอืมแต่มันไม่
มีบ้างครับ
แต่มันไม่ได้มากระทบต่อ
ยังไม่ถึงขั้นคุกคาม
ชีวิตส่วนตัวหรืองานที่เราทำใช่ไหมคะ
กระทบไหม
จริงๆก็
จริงๆบางครั้งครับ
บางครั้งเป็นงานปิดนะครับแล้วก็
อืม
อืม
บางที อืมก็อาจจะนิดหน่อยแหละครับ
อืมอืมแต่มันยังไม่ได้แบบมีขั้นที่แบบเข้ามาแบบน่ากลัวอะไร
อืม
อ๋อ
ไม่มี
ใช่ไหม
ยังยัง
ครับยัง
เออ
ฮะเข้ามานะคนนี้เป็นยังไงแฮ่อย่างเงี้ยแฮ่
ไม่มีครับ ก็มาหลอกแล้ว
เออเออเข้ามาแบบ
รถอะไรอย่างเงี้ยขับตามรถ
ยังครับยังยังไม่มี
คุกคามหรือ
อืม
เข้ามาคุกคามอะไรยังไม่เคยใช่ไหม
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่มีครับ
อืมทีนี้คืออย่างเราเองเนี้ยเวลาไปออกงานนะคะแบบแฟนคลับอาจจะเข้ามา
เป็นห่วง
ประชิดอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีแบบ
บอกเขา
เข้ามา
ห้าม
ยังไง
ประชิด
เออบอกเขายังไงบ้าง
ก็แล้วแต่งานครับผมแล้วแต่งานก็จะมีการ์ดมาช่วยดู
อืมอืม
ใช่
อืม
ครับผม
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆอีเวนต์แบบช่วยดูแล้วก็ผู้จัดการเราหรือคนดูแลเราครับผม
อืม
อืม
ใช่ครับ
แล้วต่อไปจากเนี้ยอนอนาคตเนี่ยมันแผนงานมันเข้ามาเยอะไหมคะงานคู่กันหรืองานต้องถูก
ผมว่าอนาคตทุกคนน่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้
อืม
ครับผมใช่
อืม
อย่างอย่าง
เชื่อว่าอย่างนั้น
อย่างคู่เราเองรับทุกผลิตภัณฑ์หรือยังคะ
มีครับผมมี
อืม
เนาะ
ตอนนี้ก็ตอนนี้มีมีเยอะตอนนี้มีงานเยอะมากๆเลยครับแต่ว่าหลังจากนี้เราพี่ออฟก็บอกว่าจะอืมเลือกรับงานเลือกรับงานให้มากขึ้นครับ
มีหลายเลย <laughs> ใช่มีเยอะเลย
อืม
อืม
อย่างหนูนิวถือว่าแบบมันชั่วข้ามคืนเลยเนาะที่ชีวิตมันเปลี่ยนไปขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ๋อจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่า
อืม
ใช่
เหมือนผมเพิ่งเข้ามาวงการแค่ไม่นานเองแค่แบบ
อืม
ประมาณ เท่าไหร่นะประมาณสองปีกว่าๆเองครับแล้วแบบเล่นเรื่องแรกก็ รู้สึกว่ามี <laughs> มีมีเอ่อ
มีกระแสตอบรับที่ดีอ่ะอืม
อืมใช่ครับแล้วก็มีแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
เก่งเก่ง
ก็
อื
<laughs>
ไปต่อไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเลยอยู่ดีก็ชมมา
อ๋อ
เออเออ
ก็เก่งไม่ไม่มีคนชอบหรอกไม่มีคนรักหรอกเก่งน่ารัก
อืม
เออ
นิสัยอะไรเงี้ย
เออ นี่คือบอกใคร
เออ
พี่ซีบอกใครคะ
นี่คือชมออกสื่อหรือเปล่า
เออชมออกสื่อหรือว่า
นี่คือชงยังไง
ชมออกสื่อ
ทุกคนรู้อยู่แล้ว
อ๋อ ได้มีให้แบบแนะคำแนะนำน้องบ้างไหมคะ
มีบ้างมีบ้างแต่สำหรับเราแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
อืม
น้องจะเรียนรู้ไวมากใช่น้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมารยาทมารยาทหรือว่าพื้นฐาน
อืม
นิสัยอะเริ่มต้นมีที่ดีอยู่แล้วครับผมเลยไม่ต้องแบบ
อืม
บอกอะไรขนาดนั้นครับวิไฟดับครับ มันเกิดใครปะฮะไม่ใช่ไหม
Happy Birthday
ได้อยู่เปล่าอ่ะไปได้อยู่นะ
มีมีไหมคะที่แบบมีที่พี่ซีคอยบอกเราที่เรารู้สึกว่าเออแบบ มันช่วยเราได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีครับทั้งเรื่องจริงๆผมเป็นคนแต่งตัวไม่เก่งครับแล้วก็ไม่ไม่ค่อยจริงๆไม่ค่อยชอบ
อืม
จริงๆไม่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วยครับ
เออ
อ๋อ
แต่ว่าเฮียแบบเฮียก็จะคอยแนะนำตลอดครับแบบอย่างช่วงนี้เฮียก็จะช่วยถ่ายรูปให้บ่อยขึ้นแล้วผมก็
อืม อืม
มีแบบไปถ่ายรูปให้เฮียบ่อยขึ้นก็จะได้เห็นว่าแบบอืมถ่ายแบบนี้ก็สวยนะแล้วเฮียก็ช่วยแนะนำครับเรื่องการ
อืม
ตามหา
แต่งตัวด้วย
ตามหาสไตล์ของตัวเองฮะน้องยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับยัง
ใช่เดี๋ยวค่อยแบบหาทางว่าเอ้ยชอบอะไรบ้างแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างพี่ซีเองเป็นไงบ้างคะได้นุ่นนิวมาเป็นแบบ
อืม
คู่เนาะคู่ของเราณวันนี้เองเออ
happy มากๆครับผมมีความสุขมากๆเรารู้สึกว่า สบายใจอะสบายใจอย่างที่เคยบอกทุกคนแบบน้องไม่มีพิษมีภัยน้องก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเรารู้สึกแบบ happy มากๆเลยรู้สึกแบบ
อืม
น้อง
เขาไม่มีไม่มี
น้องเก่งอะเออโดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบกังวลว่าอะไรบางทีความรู้สึกเรารู้สึกกังวลตัวเองด้วยซ้ำว่าจะแบบเป็นตัวถ่วงน้องหรือเปล่าในบางบางเรื่องบางงาน
อืม จะถ่วงอะไร
ทุกวันนี้ก็ร้องเพลงครับผมร้องเพลงเพราะมาก
เฮีย
เออ
อย่าง
อืม
อย่างนุนิวเองเนี่ยจากตอนแรกเนี่ยเป็นพฤกษ์ลิขิตใช่ไหมคะตอนนี้มีอะไรมากกว่านั้นไหมเอ่ยที่ทำให้เป็นแบบวันนี้คู่เราได้
อืมลิ โอ้ย
เราลิขิตแล้วกัน เริ่มเป็นทั้งคู่เราทั้งคู่
เราทั้งคู่เหรอ อืมใช่ครับแรกๆเฮียลิขิตคนเดียวครับแต่ตอนนี้นุนิวก็ลิขิตเหมือนกันครับ
ดีไหม
เออ
เราก็จะร่วมลิขิตไปด้วยกันครับ
อืม
ใช่อยู่กันไปนานๆครับ
อนาคตอนาคตจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมกันแบบอย่างนี้อีกไหมซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึก
คิดว่า
คิดว่า คิดว่าน่าจะมีนะครับ
น่าจะมีครับผม
อืม
ที่คุยกันไว้ก็มีมีมีบ้างก็ต้องดูกันว่ายังไงเพราะพวกส่วนใหญ่พวกนั้นเป็นโอกาสจากทางผู้ใหญ่แล้วก็
อืม อืม
process ของผู้ใหญ่เนาะ
อืม
ใช่
อืม
อย่าง
แต่ว่าพี่ซีเราเป็นคนแบบตัดสินใจที่เลือกแต่ว่าณวันนี้รู้สึกว่าเลือกถูกแล้วที่เลือกคนนี้มาคู่กับเรา
อืมโคตรถูกเลยฮะ
อืม
<laughs> ใช้คำว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่เสียใจเลยไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเสียใจที่เลือกน้องคนนี้มา เป็นแบบอยู่ด้วยเราแล้วก็แบบเดินทางด้วยเราณจุดจุดนี้เรารู้สึก happy มากๆครับผม
อืม อืม นี่อยากบอกอะไรพี่ซีค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีเขาเลือกเราวันนั้นเราอาจจะไม่ได้
เออ
ว้ามี ถึงไม่เป็นผมน้องก็ดัง
อืมไม่รู้หรอก
อืม
ก็ถ้าวันนั้นไม่ได้คู่กับเฮียผมก็ไม่รู้ครับว่าวันนี้ผมจะเป็นยังไงบ้างจะแบบจะได้มาเล่นซีรีส์ไหมหรือว่าจะได้
อืม
ทำงานเอ่อแบบนี้ไหมอะครับ ก็ขอบคุณเฮียนะที่เป็น <laughs> พฤกษ์ลิขิตตั้งแต่แรกครับ <laughs> รักเฮียมากๆเลย
อืม
อ้าวบอกไม่ได้เหรอ ก็บอกอยู่ประจำไม่ใช่เหรอ
อ่าโอเคโอเคมันไม่ชินสื่อเยอะสื่อเยอะเขินเขิน
เอาก็
ยังไม่ชิน
เออ
อ่ะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีจะมี fan meet ด้วยใช่ไหมได้ยินแบบแว่วๆมาว่าจะมี fan meet ต่างประเทศด้วย
อืม
อืม
แบบอีกแล้วอ่ะ
รู้เรื่องจริงเหรอฮะ
อืม
ใช่ครับผม
อืม
ต้องให้พี่ซี
ใช่ใช่เดี๋ยว
เป็นไงตื่นเต้นไหมเออ
เร็วๆนี้ก็จะมี เหมือนเหมือนทางเขาแบบ confirm ถ้าไม่มีอะไรแบบปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมี fan meet ที่ประเทศหนึ่งครับ ใช่
เขาเขาทวิตไปแล้วไม่ใช่เหรอคะญี่ปุ่นหรือเปล่า
เอ่อ
อืม
น่าจะเกาหลีครับ ใช่น่าจะเกาหลี
ตั้งแต่เอ่อเราปล่อย เอ่อโซนโซนไปเป็นยังไงบ้างคะกับแฟนๆที่มาเป็นด้อมโซนโซนของเรา
ถ้าให้พูด ก็รู้สึกว่าเป็น เป็นครอบครัวแบบกันมากขึ้น
อุ้ยคำเดียวกันเลยอะเมื่อกี้บอกว่าจะเป็นครอบครัวกันมากขึ้นเลย
เรา เรา เรารู้สึกเรามันมันเป็นคำว่าซนๆแล้วมันเป็นคำอะไรที่น่ารักซนซี-นุนิวหรืออะไรเงี้ยใช่
ใช่เหมือนเราเหมือนเรามีคำเรามีคำเรียกพวกเขาแล้วก็เหมือน
happy
เหมือนเรียกเราด้วยครับก็เหมือนแบบอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
อืม อืม
อืม
อยากจะบอกอะไร อยากบอกอะไรโซนๆของเรา
อืม
อืมให้หนูบอก
อืม ก็อยากจะบอกว่า อยากจะซนกันแบบนี้ ไปอีกนานๆเลยนะครับก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีไปซนที่ไหนนะครับ <laughs> อยู่ซนกับเราก่อน
หนีไปโซนได้แต่กลับมาด้วยครับ
ใช่ครับกลับกลับมาอยู่กับซนๆด้วยนะครับ
<laughs>
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support พวกเราตลอดเลยแล้วก็คอยมี feedback ทั้งคำติคำชมพวกเราก็ได้อ่านแล้วก็คอยส่องอยู่ผมส่องบ่อยมากเลยครับอืมก็ได้นำคำติคำชมเหล่านั้นมามาปรับใช้ครับก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ใช่ ใช่ ใช่อะไรที่ไม่ดีเราก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นไม่ว่า ตัวเนื้องานเองหรือตัวเราเองครับผมก็สู้ๆครับอยู่กับเราไปนานๆครับ
อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ะ insert หน่อยนะลูก
insert ลูก insert insert ตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยลูกเตรียมเลยจะได้เสร็จเร็ว
พี่ๆสื่อก็ด้วยนะครับอยู่กับพวกผมไปนานๆนะครับ
อ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนเลยค่ะ
อ่ะ